อ๋อค่ะอ่ามาส่งไว้ก็เขาตั้งเสียงเลยน้องๆเจอสนใจเลยเพนเกี่ยวกับเลยลองคอมนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เขาถึงมาลงเอ่อ VLC player นี่ค่ะเนาะย้อนเพื่อว่าอ่าคอมหนึ่งตัวนี่ค่ะเนาะอ่าเฮาค่ะก็ถูกลีมีไว้ตั้งสามอันอยู่นี่ค่ะเนาะเดี๋ยวมี com player นี่ค่ะเนาะยก็เดี๋ยวมี เค เอ็ม player นี่ค่ะเนาะยก็ วี แอล ซี นี่ค่ะเนาะย้อนเพื่อว่าอ่าตัวเราเสียมว่านี่ค่ะเนาะมีลองตั้งกัดแขนทางผายของมันนี่ค่ะเนาะเหมือนจังหนังฝ่ายวิดีโออันนึงนี่ค่ะเนาะ เค เอ็ม บี อ่า เค เอ็ม player เล่นไล่นี่ค่ะเนาะคอมเล่นไล่นี่ค่ะเนาะอ่าพวกคอม player ในเล่นไล่ในบางอัน วี แอล ซี นี่ค่ะเนาะโปรแกรม วี แอล ซี มันได้เหตุการณ์อ่าเรียนเพลงความเรียนฝ่ายวิดีโออันนั้นไล่นี่ค่ะเนาะย้อนเปิ้นนั้นเฮาค่ะก็เขาติดติดตั้งตั้งสามอันนี้พี่น้องเขานี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็สองอันติดตั้งกว่าเย้านี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ติมาติดตั้งอ่าโปรแกรม VLC player นี่ค่ะเนาะหกสิบสี่ บิตนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะก็อ่าติ๊กสองกำก็ไล่แบบนั้นก็ติ๊กขวาในเขา you are run as administrator นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็มาดีในก็ติ๊กติ๊กดี yes นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็มีลองหยาบสังในการติดตั้งนะครับเนาะบางปอกมันได้มีลองอ่าเกี่ยวกับภาษานะครับเนาะมันซึ่งหนังเขาเฮ็ดคลิปที่ป่นกว่านั้นนะครับเนาะใน เค เอ็ม บี Player นะครับเนาะมันปันเฮาคาลงนะครับเนาะย้อนไปว่า format เอ่อภาษา language มันเหมือนกันนะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าที่ในมีปัญหาในเฮาค่ะก็ติ๊กดีอ่าอ่าด้วยภาษาก็ได้นะครับเนาะที่ในจ่องป้าภาษาต่างมิ้วนะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าเมื่อกี้อ่าอันนี้จะมีภาษาไทยก็บ้านนะครับเนาะ VLC player สังเสเพิ่มหมอความไทยลิกไทยเนี่ยก็อ่าก็หมอความแขก็ลีนี่ค่ะเนาะก็มาเลือกหมออ่าความญี่ปุ่นก็ลีนี่ค่ะเนาะเลือกภาษาที่เฮาค่ะอ่าลงแหลนนั่นเสติดตั้งกว่าไลนี่ค่ะเนาะอ่ากำพองก็เอาอังกฤษนี่ค่ะเนาะเอาอังกฤษก็ไลนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เขาเตเอาอ่าเป็นอังกฤษกว่าก่อนนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าเฮาค่ะก็ติ๊กดีโอเคนี่ค่ะเนาะแล้วก็ติ๊ก next นี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ติ๊ก next ในกว่าแทงเลยฮะ next กว่ากว่าติ๊กๆนี่ค่ะเนาะแล้วก็มาถึงที่ในนี่ค่ะเนาะติดตั้งในอ่า ดิส ซี นี่ค่ะเนาะก็ install นี่ค่ะเนาะอันนี้ก็อ่าไปต่อไปยาวนี่ค่ะเนาะไล่ลง VLC Media Player Setup นี่ค่ะเนาะวนว่าเตมีพรหลีตอนตาน้องๆเขาเจอส่งเลเพนเกี่ยวกับคอมนี่ค่ะเนาะอันนี้ฝ่ายเจ้าในก็อ่าสังเกตเผยติดต่อเข้ามานี่ก็อาเตส่งให้ปันตั้งคลิปวิดีโอไล่ลงและฝ่ายพร้อมๆกันนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะมาส่งกูโกกูกนนี่ค่ะเนาะเป็นอันอ่าเยี่ยวตัวหลีงามนี่ค่ะเนาะอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลเอียงเอียงเอียงจะได้ค่ะเนาะขึ้นมาจังไหนก็สม่ำเสมอตรวจหารุ่นปรับปรุงของ วี แอล ซี สม่ำเสมอก็ต่อไปก็อ่าอันนี้ก็เป็นอันเยี่ยวตัวนี่ค่ะเนาะลง VLC player นี่ค่ะเนาะอันนี้ก็อ่าขยายอ่าความกว้างเส้นไหนก็ไล่นี่ค่ะเนาะแล้วก็ ยุกกว่ายุกมาไลจังไหนค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าเป็นโปรแกรมเรียนเพลงความเรียนวิดีโอดีๆเหมือนกันนะคะเนาะอันนี้ก็ฝากถึงอ่าพี่น้องเขานะคะเนาะเจอส่งเจอเรียบเพนคอมนะคะเนาะก็เดี๋ยวมีอยู่ตัวเล่นสามตัวนะคะเนาะ เค แอล เค เอ็ม Player นะครับ วี แอล ซี Media Player แล้วก็ Com Player นะคะเนาะก็เดี๋ยวมีสามอันนะคะเนาะเอาค่ะอ่าเมื่อสูงย้อนกึดลืออ่าคลิปอันนี้ไว้กันหน้าก่อนนะคะเนาะเมื่อสูงค่ะ